So whatever you play, pay with Razer Gold.
แต่ที่ผมกลายเป็นน้องวัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ดูดิมันมันไม่ได้จริงๆ มันน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิโอ้ยน่ารัก ยิ่งใส่ชุดน้องวัวแล้วนะยิ่งโคตรน่ารักเลยแบบไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นของวันนี้นะครับวันนี้ก็มีกล่องใหม่มาอีกแล้ว ซึ่งก็คือทางด้านของ Groza Level ห้า หรือที่เรียกกันว่า Splendid Battle นะฮะ ผมคิดว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะสำสำหรับ Level ห้า นะ ถือว่าใช้ได้มากแล้วก็มี Lucky เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับก็คือชุดข้างในกล่องนี้ก็ถือว่าสวยมากๆเหมือนกัน Hipster Rebel สวยจริงชอบมากถ้าได้มาก็ดีนะครับ และทางด้านของตัวหมวกกันน็อกเองก็น่ารักมากๆ เก๋มากสวยมากชอบมากเหมือนกัน ทุกอย่างที่เป็นของชมพูนะครับดีหมดเลยจริงๆ ชุดม่วงก็โอเคนะครับ แต่ก็แน่นอนหวังว่าจะได้ตัว Groza และกล่องนี้ก็มีการันตีทุกๆห้ารอบเลยนะครับ และไหนๆก็ไหนละจัดสักหน่อยละกัน ถ้าได้เลยก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้รีบขนาดนั้น แต่ก็ โอ้ เออเออ แต่ฟัก ออกเลยเหรออย่างนี้คลิปก็จบไวเด็
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com นะครับ
กล่องเบ็ดเตล็ดสักหน่อยละกันไหนๆก็ออกไวนะฮะก็จัดสักหน่อยจัดสักหน่อยเผื่อได้อะไรดีก็ทีละสิบละกัน อือหืออือหือไม่ได้อะไร เอ๊ะ เอ้า เฮ้ยได้เฉยอ่าอ่าต่ออีกสักหน่อยต่อสักเผื่อเผื่อได้หัวด้วยนะครับเผื่อได้หัวด้วยโอเค ไม่ออก โอเคก็ยังไม่ออกงั้นพอก่อนพอก่อนเพราะว่าถ้าเกิดสุ่มไปจากการที่มันดีอยู่แล้วนะฮะจะกลายเป็นเกลือนะ ซึ่งวันนี้ก็ ถือว่าฟลุกใช้ได้เลยนะไม่คิดว่าจะออกสักอย่างเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเย้